สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ราศีกรกฎเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านนะคะ เป็นการอ่านทั่วไปเนาะ อย่างไรแล้วนะคะ พิจารณาในการรับชมนะคะ ชุดแรกนะคะ ความรู้สึกของชาวราศีกรกฎช่วงนี้เรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ นี่แม่หมอขอเปิดไพ่ก่อนนะ อัศวินไม้เท้าแล้วก็ราชาเหรียญสี่เหรียญนะคะ ราชาดาบ สเตรน เก้าถ้วย อะค่ะ แม่หมอเปิดไพ่ หนึ่ง สอง สาม ชาวกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่หลักของชาวกรกฎคือไพ่อัศวินไม้เท้า ไพ่อัศวินไม้เท้านะคะ ไพ่อัศวินไม้เท้านะคะ มีไพ่ราชาเหรียญนะคะ และเก้าเหรียญ สี่เหรียญนะคะ ล้อมตัว พลังงานของคุณนะคะ เรื่องของความรัก เรื่องของความรักของชาวกรกฎในช่วงเวลานี้ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน หรือ อ่า ถ้าคนที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร็วไปนะ ค่อยๆเป็นไปนะคะ สำหรับกรณีที่กำลังคบคุยอยู่สถานะไม่ชัดเจนนะ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกเนี่ยของคุณนะ ถ้ารู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อยๆคุย ค่อยๆปรับความเข้าใจนะคะ ก็จะดีต่อกัน แต่ถ้ากำลังมีปัญหานะ ชาวกรกฎเนี่ยก่อนหน้านี้แน่นอนนะคะ มี Tower ในบางคู่ที่กำลังคบคุยกันอยู่ตอนนี้ แต่ไม่มีปัญหานับว่าดีนะคะ เพราะว่าคนเราเนาะจากเรื่องความรักเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อุปสรรคคือบททดสอบอยู่แล้วสำหรับความรักที่แข็งแกร่งของคุณนะคะ ดังนั้นเนาะ ถ้า ถ้าความรักของกรกฎตอนนี้กำลังคบคุยอยู่ไปค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะ ค่อยเป็นค่อยไปประคับประคองไปก่อนจะดีนะคะ แต่สำหรับคนที่เขามีปัญหาอยู่แล้ว อาจจะต่างคนต่างอยู่ตอนนี้กำลังงอนกันอยู่ก็ได้ นะคะ กำลังงอนกันอยู่อยากจะขอคืนดี อ่า อยากจะขอคืนดี อยากจะ กลับมาหากัน อย่างนี้นะคะ ก็ อยู่ในช่วงที่ มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ อ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ พลัง นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ นั่นหมายความว่าไพ่ชุดนี้นะคะ ของชาวราศีกรกฎที่กำลังมีปัญหานะ ห้าถ้วยนะคะ คุณอาจจะ มีพลังงานบางอย่างทำให้คุณอาจจะ ทั้งสองคนอาจจะไม่ได้ ได้คุยกันก็ได้ในตอนนี้นะคะ หรือคนใดคนหนึ่งอาจจะมีปัญหานะคะ เป็นไพ่ The Tower ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไพ่ราชินี อ่า Strength นะคะ ผู้หญิงเลี้ยงสิงโต แล้วก็ไพ่ราชาดาบ ต่างคนต่างอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันก็ได้ แต่ครั้นี้เกิดอะไรบางอย่างฉับพลันนะ เกิดการแตกหักหรือว่าเกิดการทะเลาะกันก่อนหน้านี้ นะคะ หรือต่างคนต่างพยายามที่จะปรับความเข้าใจแล้ว แต่มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด ตอนนี้สถานะของคุณก็เลยนะคะ ห่างหายกันไป เราก็มามาดูต่อแล้วว่า อัศวินไม้เท้านะคะ ราชาเหรียญ แล้วก็สี่เหรียญ เก้าเหรียญ คุณสองคนยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ตอนนี้ชาวกรกฎที่กำลังมีปัญหางอนง้อกันอยู่ หรือว่าต่างคนต่างเงียบไป นะ ราชาเหรียญนะคะ ใจจริงแล้วราชาเหรียญเนี่ย หรือเขาคนนั้นของ อ่า กรกฎเนี่ยก็ยังอยากจะกลับมาแต่สี่เหรียญเนาะกำลังเก็บตัวซ่อนตัวนะคะ หรือว่าไม่แสดงอะไรออกมาเลย เงียบหายไปเลยนะคะ ไม่โพสต์ไม่อะไรเลย หรือว่าเงียบไปเลย หรือว่าเออไม่ได้ติดต่อเลยละกันนะคะ แต่ความรู้สึกของเขาเขากำลังอยู่กำลังคิด ไตร่ตรองนะคะ ที่จะกลับมาอยู่เหมือนกัน ส่วนเก้าเหรียญนะ หรือว่าราชาเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นคนละคนกันนะคะ แต่ต่างคนต่างก็ยังคิดถึงกันและกันอยู่ นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะมี The Tower เข้ามาสเตนแล้วก็ราชาดาบ ต่างคนต่างมีความคิดวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันนะคะทำให้เราสองคนมีปัญหาต่อกัน หรือมีอุปสรรคต่อกัน เก้าเหรียญ เอ่อ เก้าถ้วย นี่คือไพ่ของความสุข ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่ของความสุข แล้วก็ไพ่ Temperance เวลา Justice นะคะกำลังทำงานอยู่ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความถูกต้อง คุณสองคนกำลังพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เออ มันกำลังหาคำตอบให้กับตัวเอง กำลังหาสิ่งที่ ทั้งที่ตัวเองก็ยังมีความผูกพันกันและกันอยู่ นะคะ ยังคิดถึงกันและกันอยู่ ยัง ยังมีการ ราชินีถ้วยนะคะ ราชินีถ้วย สี่ถ้วยเนี่ย นะ เนี่ย ยัง ยังมีความรู้สึกยังคิดถึงเรื่องราวเหล่านี้อยู่เลยนะคะ ดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาไพ่แนะนำบอกว่าความสุขของคุณนั้นนะ ความสุขของคุณนั้นเป็นเก้าถ้วยแล้วก็ไพ่สองถ้วย อ่า ไพ่ Temperance นะคะ ขออภัยค่ะ ไพ่ Temperance นะคะ คือไพ่เวลา แล้วก็เก้าถ้วยคือความสุขกำลังนะคะ ความสุขของคุณกำลังกลับมา เพียงแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะ Temperance นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังทำงาน เมื่อคุณสองคนมีจิตใจหรือใจตรงกันรักกัน ความรักของคุณจะกลับมาแน่นอน แต่มันต้องขึ้นอยู่กับความถูกต้องด้วย หมายความว่าคุณสองคนควรจะต้องมาหันหน้ามาคุยกันคือปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าใจของคุณนั้นยังมีความผูกพัน นี่คือสิ่งสำคัญของความรักใช่ไหมคะ ดังนั้นเหตุผลมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่เราจะแตกต่างกันยังไง ก็แล้วแต่นะ แต่ยังไงแล้วเราสองคนก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันอยู่ดี ดังนั้นนะคะ ชาวกรกฎที่กำลังมีปัญหาอยากถามว่าเขาจะกลับมาไหม ก็มีเกณฑ์กลับมา แต่ต้องใช้เวลาด้วยนะคะ อย่าไปอะไรมากนะตอนนี้นะ ในบางท่านอาจจะใจร้อน อาจจะตึ้งตั้งตึ้งตั้ง มันอาจจะแรงไปนะคะ หรืออาจจะใจเร็วเกินไปทำให้มันเสียการ นะ จริงๆแล้วคุณสองคนยังกลับมาหวนมาได้อยู่ ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาที่ร้ายแรงมากเกินไปนะคะ อาจจะเป็นแค่ความคิด วิสัยทัศน์ หรือความเห็นที่ต่างกันเท่านั้น หรือบางคนอารมณ์ถือดาบ ผู้หญิงเลี้ยงสิงโตอย่างเงี้ยนะคะ ต่างคนต่างเชื่อมั่นตัวเอง ต่างคนคิดว่าตัวเองถูก ดังนั้น Tower มันก็โค่นลง งั้นนะคะ เวลาไพ่อัศวินไม้เท้าก็คือมีการหวนกลับมาแน่นอน ซึ่งเขาคนนั้นอาจจะกลับมาหาคุณก็ได้กรกฎนะคะ อันนี้เป็นสถานะที่กำลังมีปัญหา ความรักของคุณกำลังรู้สึกว่า เฮ้ย มันทำให้เราหนักใจซะเกิน หรือว่ากำลังคิดหาวิธีแก้อยู่จะเอาอย่างไรจะอยู่ตรงนี้หรือ อ่า จะรอหรือว่าจะ หยุดคิดเสียทีเนี่ย ความรู้สึกของชาวกรกฎบางท่านอาจเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ ก็พยายามใจเย็นไปก่อนนะ เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ Temperance คือเวลา และความถูกต้องนะ สิ่งที่ สิ่งที่สำคัญคือความถูกต้อง คุณสองคนควรเจอกันคนละครึ่งทางด้วยความถูกต้องนั่นเอง และความรักของคุณจะสานต่อไป จะแน่นแฟ้น มากขึ้นแน่นอนนะคะ แม่หมอการันตีแน่นอน ทำไมล่ะ ก็มีปัญหาแล้วเราแก้ปัญหาได้อะหันมาคุยกันได้อะก็แปลว่าคุณเอาซาลาเปาแบ่งกันกินอยู่แล้ว ก็ความว่าจิตใจของคุณนั้นเป็นใหญ่ นะคะ จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณฟันฝ่าได้อยู่แล้วล่ะ นะ มันก็เป็นแค่ตัวล่อตัวเป็นอุปสรรค แต่เราไปยึดติดกับนู่นนี่นั่น อีโก้ ฟอร์ม นะคะ แน่นอน อืม โอกาสที่จะความรักคือความเมตตาเนาะ อืม ความรักคือความเมตตานะคะ เห็นอกเห็นใจ อ่า อย่างไรแล้วนะ ความดีก็จะทำให้คุณสองคนนะคะ รักกันมากขึ้นเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกรกฎนะคะสำหรับชุดแรก เอาละ เราไปต่อค่ะ ชุดที่สองค่ะ ไพ่ชุดที่สองเรามาดูต่อนะคะว่าเขาคิดอย่างไรค่ะ เรามาดูต่อไพ่ชุดที่สองนะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับชาวกรกฎบางท่านโสดนะ บางท่านกำลังคบคุยอยู่ บางท่านกำลังดูใจกันอยู่นะคะ และก็ เราอยากรู้ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา สถานะนี้นะคะ แม่หมอก็ยังไม่ระบุชัดเจนว่าเป็นสถานะไหน แต่ว่าหน้าไพ่ออกอะไรนะคะ เราจะอ่านตามนั้นเนาะเราจะอ่านตามนั้นนะคะ เผื่อบางท่านอาจจะเอาไว้เป็นแนวทางให้กับท่านสามารถเอาไป ประกอบก็ได้นะคะ ให้กับสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นของคุณนะ กรกฎแม่หมอแบ่งไพ่ด้านบนเป็นเขาคนนั้นของคุณ ด้านล่างของเรานะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะ เอาละ ด้านล่างนะคะเป็นไพ่ของเรา ไพ่บนคือเขาคนนั้นนะคะ สถานะทั่วไปเลยนะคะ คนคบ คนกำลังดูใจกันอยู่นะคะ คนกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะ ยังไม่ชัดเจน หรือว่ากำลังคบกันมานานแล้วนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะ เอ่อ อะไรเราอยากรู้อะนะคะ ขอให้ตั้งจิตที่คุณกำลังคิดถึงตอนนี้นะคะ จงบันดาลหาคำตอบให้กับคุณนะคะ ด้านล่างเนาะ ด้านล่าง ด้านล่างของชาวราศีกรกฎมีไพ่ Temperance ค่ะ Temperance อยู่ขึ้นมาอยู่เสมอเสมอขึ้นมาอยู่ฝ่ายของชาวกรกฎนะ ดังนั้นเวลาจะดีขึ้นแน่นอน ตอนนี้อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่จิตใจ จิตใจภายในที่รู้สึกสับสน ที่รู้สึก แน่นอกแน่นใจ แน่นอกคับอกคับใจเออนะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะคลี่คลาย ปัญหาทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณเข้มแข็ง ตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่กับที่ คุณยังไม่ได้คิดอะไรแหละ แต่คุณคิดกำลังรอเหมือนกัน นะคะ คุณกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือปัจจุบัน แต่อดีตเนี่ยนะ คุณมีสี่ไม้เท้าแล้วก็เก้าเหรียญ ความสุขของคุณมีแน่นอน ที่ผ่านมาคุณมีความสุขจังเลยนะคะ สี่ไม้เท้าความสุขของคุณอิสระ หลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณมีความรู้สึก เออ เป็นตัวของฉันเองนะคะ แต่ตอนเนี้ย อ่า หรือว่าความสุขของคุณ คุณคิดว่ามันแฮปปี้ดีแล้วที่ผ่านมาเนี่ย แต่ตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่า คุณกำลังรออะไรบางอย่าง คุณกำลังรอคำตอบก็ได้นะคะ คุณกำลังรอคำตอบหรือบางคนเนี่ยโสดอยู่ตอนนี้นะ แต่ว่ากำลังรอคำตอบจากใครคนหนึ่งก็ได้ หรือนะสถานะแค่คนคุยอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าคุณแฮปปี้เพราะไพ่สองชุดออกมาก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขในระดับหนึ่งสี่ไม้เท้าพร้อมเก้าเหรียญนะคะ คุณคุณมีความมั่นคงมั่นคงนะคะ ในตัวของคุณมีอิสระเสรีอยู่แล้ว และรอเวลาที่กำลังมองไปข้างหน้า ไพ่นี้เป็นไพ่แปดไม้เท้าแล้วก็ไพ่อัศวินดาบ หรือว่าความสัมพันธ์นี้คบกันมานานแล้ว ความสัมพันธ์นี้คบกันมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นอัศวินดาบ ทำไมมันยังไม่ตัดสิน ทำไมยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ทำไมไม่ตัดสิน ทำไมไม่ชัดเจน ฉันก็รอเวลามานานแล้ว ฉันต้องการความสุข สี่ไม้เท้าคือการแต่งงาน การลงตัว ความชัดเจนนะคะ การตกลงปรงใจให้เห็นความจริงใจทั้งสองฝ่าย คือคุณกำลังรอนั่นเอง แต่เป็นแปดไม้เท้าอัศวินดาบเนี่ยนะคะ แปดไม้เท้าอัศวินดาบแต่มันนานมากแล้ว คุณก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลย บางครั้งฉันก็มีอารมณ์ออกมาบ้าง บางครั้งฉันก็ต้องแสดงอะไรให้เห็นชัดบ้างว่าฉันต้องการอะไรนะคะ ที่ผ่านมาฉันก็อาจจะเก็บมานานแล้ว นะคะ ไพ่ถ้วยนะเข้าข้างคุณซะด้วยสินะคะ พลังงานนี้เข้าข้างคุณซะด้วยสิ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหนึ่งถ้วยคือบุญบารมีหรือว่านะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่คุณจะนะคะ ประสบความสำเร็จแหละ แต่อาจจะช้านิดนึง ต่อไปค่ะ ไพ่ของเขา ไพ่ของเขามีไพ่เดอะซัน นะคะ ไพ่เดอะซัน แล้วก็ไพ่ฤาษี เขาก็คิดอยู่หนักเหมือนกันนะ ไพ่ฤาษี ไพ่เดอะซันเนี่ยนะคะ ฤาษีกำลังคิดไตร่ตรองอยู่นะ หาคำตอบให้ตัวเองอยู่ อ่ะ แล้วที่ผ่านมาเขาคิดอย่างไร เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนกระตือร้นเนาะ แล้วเป็นคนผู้หญิงเก่ง ผู้ชายเก่งที่มีความขยันนะคะ แล้วต่อไปเขาคิดอย่างไร ตอนนี้คุณกับเขากำลังมีปัญหา เขาสี่ถ้วย เขาเขางอนอะ ภาษาง่ายๆ เขากำลังงอนคุณอยู่นะ คุณเป็น Empress ด้วยนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่อบ อบ คุณเป็นคนที่ใจกว้างใจดี น่ารักมากเลยนะ ชาวกรกฎนะคะ คุณน่ารักมากๆเลย คุณอาจเห็นอกเห็นใจ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้ว แล้วคุณเป็นคนที่ติดตามเขาหรือตามเขาอยู่ตลอดก็ได้นะนะคะ เป็นฝ่ายที่ให้โอกาสเขาอยู่ตลอดเลยก็ได้ แต่เขางอนเขาโกรธคุณตอนนี้เขาคิดอยู่ มันเกิดจากอะไร นะคะ มันเกิดจากอัศวินดาบพร้อมกับแปดไม้เท้านะ คุณอาจจะฝ่ายชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นฝ่ายที่อารมณ์นะคะ ใช้อารมณ์กับเขาไปหรือเปล่านะ ทำให้เขาเกิดสี่ถ้วย สี่ถ้วยคืองอนตอนนี้ยังไม่โอเค ยังไม่พร้อมนะคะ กับเรานะคะ อืม แต่เขากลับมาแน่นอนนะคะ เป็นอัศวินถ้วย ช้านิดนึง สำหรับของคุณเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ยังไงคุณก็ต้องกลับมาอยู่แล้ว สำหรับคู่ที่มีปัญหาในเดือนกันยา สำหรับคนที่ คบคุยกันอยู่นะตอนนี้หรือคุยกันมานานแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้เกิดปัญหานะตอนนี้คนกำลังคบคุยอยู่หรือว่าคนสถานะไม่ชัดเจนหรือคบกันมานานแล้วนะคะรู้สึกต่างคนต่างหันหลังให้กันหรืองอนง้อกันยังไงก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้มันเป็นช่วงที่มาแน่นอนค่ะแต่มาช้า นะคะมาช้านะเป็นพลังงานของชาวกรกฎที่กำลังมีปัญหานะคะมาแน่นอนแต่มาช้าขอไพ่เพิ่มค่ะความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่หรือเป็นอย่างไรไพ่ช่วยแนะนำนะคะ ไพ่ช่วยแนะนำนะคะ แม่หมอก็จะพยายามพูดช้าๆนะคะ พยายามพูดช้าๆเนาะแล้วก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะคะมาลุ้นกันต่อค่ะ เขานะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานะตอนนี้นะคะถ้ามีปัญหากันเนี่ยก็จะกลับมาไหมนะคะ ไพ่สิบ ไม้เท้านะคะ ไพ่สิบไม้เท้า ไพ่สิบไม้เท้าไพ่ เจ็ดถ้วย ไพ่สิบไม้เท้าไพ่เจ็ดถ้วย นะคะ ไพ่ แฮงอ่า High Priestess สิบไม้เท้านะคะเจ็ดถ้วย High Priestess The Star ห้าไม้เท้า สิบไม้เท้าห้าไม้เท้านะคะเกิดมีปัญหากันจริงๆเลยนะคะสำหรับกรกฎนะที่คุณอาจจะมีความคิดหรือ ความลังเลอะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้คุณสองคนนะตอนนี้ฝ่ายหนึ่งอาจจะงอนอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะอารมณ์เสีย อะไรประมาณนี้ทำให้ความรักของคุณนะคะต่างคนต่างอาจจะกำลังรอเวลา กำลังรอเวลาไพ่ชุดแรกก็ออกมาอยู่แล้วว่าเขาอยากติดอยากกลับมาขอคืนดี นะคะเรานะคะตอนนี้คุณก็เหมือนกับว่าอืมคุณกำลังอาจจะเป็นฝ่ายเรื่องราวจะสลับกันนะเอาตามนั้นนะคะหรือตอนนี้สิบไม้เท้าแล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยความสุขเนี่ยมันรู้สึกว่าคุณยังทิ้งกันไม่ได้ นะคะ คุณยังทิ้งกันไม่ยาก คุณยังทิ้งกันไม่ได้ สิบไม้เท้าคุณยังอุ้มอยู่ คุณยังไม่วาง คุณยังตระหนัก ยังคิดถึงอยู่นะคะ กับความรักครั้งนี้ เจ็ดถ้วยเนี่ย ผุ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 อยู่ตรงนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ยังไม่ลังเลอยู่จะไปก็ไปไม่ได้ จะอยู่ก็จะเอาอย่างไรดีนะคะ มี High Priestess มาเสริมอีก High Priestess ก็คือความลังเลอยู่แล้ว จะ จะขาวจะดำดีจะไปหรือจะอยู่ดีอะค่ะ The Star ห้าไม้เท้า ทั้งๆที่คุณก็รักก็ยังห่วงกันและกัน แต่เกิดข้ออะไรบางอย่างทำให้คุณมีปัญหาเป็นห้าไม้เท้า ขออีกสามใบค่ะ นะคะ หกถ้วยการกลับมานะคะ การกลับมานะ นะคะ ไพ่หกถ้วยการกลับมาแล้วนะคะ มีเกณฑ์กลับมานะ ชาวกรกฎนะคะ หกเหรียญด้วยเห็นไหมนะคะ การเปิดใจกันและกัน โอเคเลยนะ ตอนนี้ อืม นะคะ ราชินีดาบ นี่ นี่แหละ ราชินีดาบนี่แหละ ขอเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ขออีกสองใบนะคะ ราชินีดาบหรือฝ่ายที่ใช้อารมณ์นี่แหละนะ อยากจะขอคืนดีนะคะ เป็นเด็ก อ่า เป็นอัศวินเหรียญ ขออีกหนึ่งใบนะ สองถ้วยมาแล้วคือความจริงใจนั่นเองนะคะ ถึงฉันจะเป็นคนที่ เอ่อ ใจร้อนนะคะ หรือตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่บางทีฉันก็ทำไปด้วยความจริงใจนั่นแหละ ก็เป็นห่วงเธอนั่นแหละ ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจถึงขนาดที่จะ อืม คิดอะไรแบบ คือฉันไม่ได้คิดอะไรมากมายอ่ะ ฉันคิดด้วยความจริงใจนั่นแหละ นั่นแหละไพ่ใบนี้ขึ้นมา ฉันก็รักเธอ ฉันก็ห่วงเธอนั่นแหละ บางทีฉันก็ เออ มัน หลายๆสิ่งหลายอย่าง มันทำให้ฉันประเดประดัง ทำให้ฉันอาจจะ เอ้ย เกิดความน้อยอกน้อยใจ หรือใช้อารมณ์ออกมา อะไรอย่างนี้ แต่ทั้งหมดฉันก็อยากจะ อยากบอกเธอว่าฉันจริงใจกับเธอนะคะ อันนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ นะ ยังไงก็กลับมานะ สำหรับกรกฎที่กำลังคิดถึงเขาคนนั้นอยู่ที่เราอาจจะ อืม ใจร้อนไปหรือเปล่า ทำไปว่าเขาหรือเปล่า หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ขอให้เขากลับมาเร็วๆ เพราะว่าไพ่พลังงานมันกลับมาอยู่แล้วนะจ๊ะ พลังงานของจักรวาลนะคะ และความรักของชาวกรกฎในเดือนกันยานะคะ เอาไว้เป็นแนวทางนะ เอาไว้เป็นแนวนะคะ ต่อไปเราไปดูต่อค่ะ เราไปดูต่อนะคะ สำหรับความรักของคนโสดบ้าง ความรักของคนโสดบ้างค่ะ เรามาดูความรักของคนโสดนะคะ ช่วงนี้เนาะ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนใหม่หรือไม่ หรือมีคนเข้ามาบ้างไหม หรือพลังงานของชาวกรกฎโสดเป็นอย่างไร เรามาดูหน้าไพ่นะคะ ไพ่ Chariot นะคะ ไพ่ Chariot ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่สองไม้เท้านะคะ Two of Wands และก็อัศวินดาบค่ะ เอ้ย ขออภัยเด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่สามไม้เท้า และไพ่ อ่า เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ ไพ่สิบไม้เท้า อ่า และห้าดาบนะคะ และไพ่ Hierophant นะคะ ให้ไพ่ Hierophant แล้วก็สี่ดาบค่ะ สี่ดาบพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบสอง มีคนเข้ามาคุยอยู่นะเนี่ย คนโสดนะคะ มีเสน่ห์นะ พลังงานคนโสดค่อนข้างเข้มแข็งสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่เมนหลัก The Chariot ก็เป็นกรกฎเช่นเดียวกันนะคะ <coughs> กรกฎพิจิกนะคะ มีนนะ เออ Chariot เป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎมาเต็มตัวเลยนะคะ คนโสดนะ สี่ไม้เท้า สองไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ Hierophant มีการเจรจาสื่อสารนะคะ มีการเจรจาสื่อสารไปถึงต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะ อาจจะผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้พบรักนะ มีเกณฑ์ได้ติดต่อกับคนไกลนะคะ ต่างชาติต่างแดน Hierophant เป็นไพ่ชาวราศีพฤษภนะคะ เด็กถือเหรียญคือการเริ่มต้นนะคะ เด็กถือเหรียญเนาะ เรื่องของความรักคุณค่อนข้างจะมีเข้ามาด้วยแหละนะคะ มีเข้ามานะ แต่คุณก็รู้สึกยังกังวลอยู่นะคะ มีเรื่องงานเรื่องอะไรหลายอย่างที่คุณกำลังคิดอยู่ สี่ดาบคุณก็คุยนะ มีคนเข้ามาคุย มาคุณเข้ามาชอบคุณก็ได้ แต่คุณก็เหมือนกับคุณยังไม่กล้าตัดสินใจใดๆ คุณยังเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้อยู่ คุณยังเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้อยู่นะคะ ชอบเขาหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ แต่ไม่ยอมบอกเขาใช่ไหมนะ Hierophant ตรงนี้นะคะ สิ่งใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ สิ่งดีๆนะคะ จิตใจของคุณมีความสุขดีนะ หรือว่ารู้สึกดีกับเขาเหมือนกันนะคะ สี่ไม้เท้าคุณก็คิดอยู่แหละ คุณก็อยากจะมีคนที่ อ่า อยากจะมีความรักนะ อยากจะประสบความสำเร็จเรื่องความรัก อยากจะมีคนเคียงข้าง แต่คุณกำลังคุยอยู่ ใจคุณก็มีความหวัง เด็กถือเหรียญก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นกับเขาคนนั้นได้เหมือนกันนะคะ แต่ด้วยเหตุที่ว่า พลังงานตัวคุณนั้นนะ อีกรอบหนึ่งก็เป็นทั้งอัศวิน เออ ไม่ใช่อัศวิน อ่า ห้าดาบ เด็กถือดาบเนี่ย เรามีความระแวง อีโก้ ฟอร์ม ระวังนิดนึง สามไม้เท้าคิดเยอะมากๆเลย เขามาคุยด้วยนะคะ เขามาคุยด้วย แต่เราเหมือนกับ เออ ยังอะ ยัง ยังดูใจกันไปก่อน ใจนึงก็กล้าๆกลัวๆ เด็กถือดาบ กลัวผิดหวัง กลัว กลัวผิดหวัง ใจนึงก็ยังแบบ เออ เชื่อมั่นตัวเองอยู่ ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่เนี้ย ไม่อ่อนให้เขาว่ามีไหมพลังงานแบบนี้ มีไหมคะนะคะ สำหรับกรกฎนะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มีเกณฑ์ว่านะมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ตัวเจ้าชะตาอาจจะยังไม่เปิดใจเท่าไหร่นะคะ ยังเก็บความรู้สึกนะ ยังสิบไม้เท้ายังกังวลอยู่นะคะ กลัวผิดหวัง แต่จะปล่อยเขาก็ไม่ปล่อยนะ ก็คุยกับเขาไปอย่างนั้นแหละ แต่ก็จะยังไงอะชอบเขาแต่ก็ไม่กล้าบอกอย่างเงี้ย ชอบเขาแต่ก็ไม่อยากจะเผยอะไรไปให้มากกว่านั้นนะ ยังฟอร์มอยู่นะคะ เด็กถือเหรียญแน่นอนคุณก็อยากมีความรักที่ดี คุณก็อยากจะไม่อยากผิดหวังเนาะ อยากสร้างไปในสิ่งที่ดี คุณก็เลยต้องขอเวลาอีกสักหน่อยจะดีกว่าไหมนะคะ นี่คือคนโสด มีเสน่ห์นะ แม่หมอว่านะคะ มีเสน่ห์ ขอไพ่อีกสามใบนะคะ สำหรับกรกฎโสดนะคะ กรกฎโสดค่ะนะ หรือกรกฎบางท่านอาจจะยังวุ่นวายกำลังมุ่งมั่นเรื่องของการงาน หรือกำลัง พยายามทำงานให้ ให้ ให้ ให้ดีขึ้นอะนะคะ พลังงานตรงนี้แล้วบางครั้งเนี่ย ก็เลยยังไม่มีเวลาให้กับความรัก หรือมีคนเข้ามาคุย แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกับเขาเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ต่อไปมีไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่เดอะสตาร์ ไพ่ราชาเหรียญนะคะ ตอนนี้ก็มุ่งไปเรื่องของความมั่นคงนะคะ ต้องการสร้างรายได้สร้างเงินทองเนาะ และก็ปัญหามากมายที่คุณกำลังเจอ คุณกำลังพยายามเข้มแข็งกับการแก้ปัญหาเรื่องงานนะคะ รวมถึงเรื่องเงิน ความมั่นคงของตัวเอง เดอะสตาร์ คือความพยายามนะคะ แรงบันดาลใจ ดังนั้นตอนนี้ความรักของคุณเนี่ย ถามว่ายัง จะโดดเด่นไหม ก็มีเกณฑ์ว่าอยากมีคนที่ เคียงข้างนะคะ แต่ก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ก็คุยคุยอยู่มีคนเข้ามาคุยนะคะ ไฮโดรแพนเปลี่ยนหน้าก็ได้ บางคนก็เข้ามา แล้วก็เงียบหายไปมีคนใหม่เงี้ยนะคะ แต่คุณก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะคะ คุณก็อยากจะเลือกคนที่เขา มั่นใจ คุณมั่นใจกับเขาจริงๆ แล้วก็ออกมาในทางที่ดีมากๆเลยนะ คุณคิดค่อนข้างจะสเปคเลยนะคะ ไม่อยากจะแบบขอเวลาแล้วกันนะคะ สามไม้เท้าเนาะ อันนี้คือคนโสดสำหรับกรกฎนะคะ ต่อไปเราไปดูชุดที่สี่เลยนะคะ วันนี้แม่หมอดู การโหลดคลิปนี้นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เป็นปลายเดือนของเดือนสิงหา ดังนั้นแม่หมอก็จะโหลดคลิปมาก่อนเนาะ เราจะมาดูหน้าไพ่ชุดที่สี่กันว่า พลังงานไพ่นะคะ พลังงานไพ่เนี่ย นะคะ พลังงานไพ่เนี่ย บอกเลขนำโชคนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษ นะคะ ที่แม่หมอเอาเสริมดวงเสริมเรื่องของการเงินเข้ามาโชคลาภวาสนาให้กับชาวกรกฎนะคะ เผื่อนะคะ บุญเราสัมพันธ์ต่อกันเนาะ เอาไว้เป็นแนวทาง พลังงานไพ่ออกมาอาจจะตรงกับพลังงานเลขของของท่านรอบตัวท่าน เลขรถเลขบ้าน เลขบัตรประชาชนเลข โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเอาไว้เสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสิงหาก็ได้ เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานของไพ่นะคะ ช่วยเปิดทางเนาะ เป็น อ่า ให้ความ อ่า ให้ ให้โชคลาภ นะคะ ให้กับชาวกรกฎนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ ว่า เลขนำโชคของชาวกรกฎเป็นเลขอะไรนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ ราชาไม้เท้าค่ะ จัตติค่ะ และก็ไพ่หนึ่งดาบนะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ให้คุณนะคะ เป็นเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะคะ เด็กถือถ้วยราชาดาบ ดาราชาไม้เท้า แล้วก็จัตตินะคะ คือไพ่ของความโชคดี นะคะ ขอให้คุณได้รับ โชคลาภนะคะ ได้รับความโชคดีนะคะ จากไพ่จัตตินะคะ King of Wands และก็ Page of Cup ให้โชคท่านนะคะ เจ็ดนะคะ เจ็ดเหรียญเนาะ เจ็ดเหรียญคือเงินนะคะ เจ็ดเหรียญหนึ่งดาบ ก็เป็น เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ เลขนำโชคของกรกฎคือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ไว้เป็นแนวทางนะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ แม่หมอขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ